สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้ำตาลนะคะ รับบทเป็นพิธีกรนะคะ จากเพจ Guru มอไซค์ออนไลน์ by เอเชียนะคะ วันนี้นะคะเรามีนัดมาสัมภาษณ์นะคะ ช่างที่มากด้วยประสบการณ์นะคะหนึ่งท่านไม่ว่าจะงานซ่อมนะคะ หรือว่างานด้านเทคนิคต่างๆนะคะ ของรถจักรยานยนต์ Honda นะคะล้วนผ่านมือเขามาหมดแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปรู้จักกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยว่าชื่อคุณอะไรคะ
ครับผมชื่อนายช่างเอฟนะครับประจำอยู่ที่บริษัทเอเชียซิตี้มอเตอร์ครับ
ค่ะ พี่เอฟทำงานมากี่ปีแล้วคะ
ครับก็เข้าสู่ปีที่สิบแล้วครับตอนนี้
สิบปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อ่ากว่าจะเป็นหัวหน้าช่างได้เนี่ยต้องผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างคะ
ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์หน้าสาขานะครับหลังจากนั้นก็บริษัทของเรานี่นะครับก็จะส่งไปอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างระดับหนึ่งระดับสองระดับสามจากนั้นก็เป็นหัวหน้าช่างครับ
ค่ะ งานซ่อมที่ร้านมีกี่ประเภทคะ
ก็งานซ่อมที่ร้านนะครับก็จะมีเออเช็คระยะนะครับซ่อมทั่วไปนะครับแล้วก็งานเคลมครับผม
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่จะสนใจ อยากจะมาสมัครทำงานเป็นช่างที่เอเชียซิตี้มอเตอร์จะต้องใช้วุฒิอะไรบ้าง ผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างคะ
ก็ตรงนี้นะครับก็คือบริษัทเอเชียของเรานะครับไม่ปิดกั้นโอกาสนะครับก็คือสามารถมาสมัครได้เลยนะครับตั้งแต่วุฒิมสามปวช ปวสนะครับตรงนี้ก็คือว่าขอแค่มีความตั้งใจนะครับมีความขยันแล้วก็มีความซื่อตรงก็สามารถมาสมัครที่บริษัทเอเชียของเราได้แล้วครับ
ค่ะ แล้วจำเป็นไหมจะต้องจบสายช่างยนต์เพื่อที่จะมาสมัครงานซ่อมเป็นช่างได้อะค่ะ
อย่างที่ผมบอกครับก็คือบริษัทของเราเนี่ยไม่ปิดกั้นโอกาสครับขอแค่อยากจะมาทำเป็นช่างของเราเนี่ยก็มาสมัครได้แล้วนะครับที่เอเชียซิตี้มอเตอร์ครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เอฟนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ ให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
และก็ต้องฝากเพจ Guru มอไซค์ออนไลน์ by เอเชียไว้ด้วยนะคะ ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะ เพจนี้มีแต่สาระดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมอยู่ตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ